สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง กะโป๋ Channel นะครับพี่น้องเป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับพืชสมุนไพรไม้หายากและไม้มงคล ครับวันนี้ที่พาพี่น้องมาทบทวนเกี่ยวกับ พืชสมุนไพร นะครับ สิพาพี่น้องมาเบิง สมุนไพรโพกพายพี่น้อง หรือ หญ้านางใหญ่ นะครับ ต้นยานางใหญ่บ้านพี่ ภาษาอีสานเอิ้นยานางใหญ่ หรือเชยานางสร้างก็เอิ้น นะครับ ภาษา สมุนไพรเพิ่นเอิ้นต้นโพกพาย สื่อตามท้องถิ่นต่างๆมีหลายสื่อพี่น้อง เช่น ด่างเห็บ กองเกาะ กอมเกาะ กระตอมไก่ พระพาย หนามพรม กำแพงเจ็ดชั้น เถาดางหมากเห็บ และอื่นๆอีกหลายสื่อพี่น้องมีหลายสื่อเด้ มีอยู่ประมาณ30สื่อตามท้องถิ่นต่างๆที่มันมี นะครับเพราะว่า ต้นโพกไผ่หรือ สมุนไพรโพกไผ่นี่ที่เกิดอยู่ตามป่าใหญ่ นะครับลักษณะใบเป็นแบบนี้พี่น้องนี่ คล้ายๆกับยานางทั่วไป นะครับแต่ว่า เราสิใบหนากว่าแล้วก็แข็งกว่า นะครับ หนากว่า หลังใบมั่นคือกันนะครับ ลักษณะเถาต่างกันพี่น้องเพราะว่าโพกไผ่นี่เป็นลักษณะ ไม้เถายืนต้นนะพี่น้อง พี่น้องนึกออกว่าไม้เถายืนต้นเป็นแบบไหน ไม้เถายืนต้นก็คือเป็นไม้เถาใหญ่ เถาขนาด6 นิ้ว8 นิ้วก็มี ก็เห็น นะครับแล้วก็ คันมีแนวพันธุ์ก็ขึ้นกับพันธุ์ ขึ้นบนที่สูงคันบ่มีแนวพันธุ์ขึ้นก็เป็นวงกลมอยู่หั่นล่ะพี่น้องเนี่ยเขาเอิ้นไม้เถาเนื้อใหญ่ เนื้อแข็งขนาดใหญ่ ลักษณะใบเป็นแบบนี้พี่น้อง นี่เถาหน่อยเล่าสิพาไปเบิ้งพี่น้องไปเบิ้งเถาใหญ่ เถาใหญ่เป็นแบบนี้พี่น้องนี่ขนาดใหญ่ นี่ก็จะขนาดประมาณ 4 นิ้วเอ้ยประมาณนั่นแหละประมาณ4 นิ้ว นะครับแล้วก็มีเถานี่เต็มเลยปลานี่ทั้งปลามีแต่แนวเดียว นะครับ เคยนำไปใส่ประโยชน์พี่น้อง สิเบิ้งให้พี่น้องเบิ้งหน้าตัดเล่า นี่ เป็นสั้นเป็นสั้นคือกำแพงแล้วพ่อเขาเอิ่นกำแพงเจ็ดชั้นแต่ว่ากำแพงเจ็ดชั้นแบบตะไคร่นี่ก็ที่คนละอย่างเลยพี่น้อง เสื้อที่พ้องกันนะครับนี่ เขาใหญ่ของโพกพาย ถ้าย้อนแสงพี่น้องอาจจะ บ่ชัดเจนปานใด ลักษณะสีของเถาเป็นแบบนี้พี่น้อง สมุนไพรโพกพายแต่จังน้อยจังจะออกไปเว้าสรรพคุณทางยาให้พี่น้องฟัง ที่พี่น้องเหลียวเห็นอยู่ข้างในแม่นหมดเลย ครับผม หลังจากที่พาพี่น้องไปเบิ่ง เถาของเราพี่น้อง เบิ่งลักษณะรูปใบแล้ว สรรพคุณทางยาของเรานี่ ส่วนมาก เถาของโพกพายนี่จัดอยู่ เป็นเถายานางไงเนาะพี่น้องเนาะเป็นเถายานางนะครับเครือยานางหากยานางนี่ จัดอยู่ในกลุ่มยาห้าราก ครับ เถามีรสเย็นนะครับพี่น้องสรรพคุณดับพิษไข้ แก้กระษัยขับปัสสาวะแก้ โลหิตพิการแก้บวม ประมาณนี้พี่น้อง คือ แก้ไข้ลดไข้นี่นะเรามีรสเย็น ยานางทุกประเภทมีรสเย็นพี่น้อง และลักษณะของผลของเราพี่น้อง ครับกะโป๋ Channel ก็เห็นผลของเราเทียหนึ่ง นะครับเดี๋ยวจะขึ้นหูไปเบิ้งเพราะว่าเก็บหูปเก่าๆไว้อยู่ นะครับ นี่คือสรรพคุณทางยาของสมุนไพรโพกพาย นะครับ หรือ หญ้านางใหญ่นะครับ แล้วก็มีอีกหลายๆชื่อ ครับพี่น้องชอบวิดีโอนี้นะครับ ขอพลละหนึ่งไลค์พี่น้องช่วยกันกดไลค์ นะครับอยากให้สรรพคุณทางยากระจายไปสู่บุคคลที่เรารู้จักเนี่ยช่วยกันกดแชร์ พี่น้องที่ยังบ่ทันได้กดติดตามกดติดตามเด้อ เป็นกำลังใจให้แอดมิน กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำพี่น้องพี่น้องจังสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปเนาะ คลิปนี้นะครับอำลาพาจากพี่น้องในภาพของสมุนไพรโพกพายนะครับกะโป๋ Channel ขอกล่าวคำว่าสำบายดีครับพี่น้องครับ